สวัสดีค่ะ คอควายครับ
ผู้ชายแน่นอน <laughs> ผู้ชายแง่แง่
<laughs>
เอ้ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับป๊อปมั้ยนะครับผมกับเสียงใครวะ EP 3 3 3 3 3 3 3 3
โอเคค่ะ เสียงใครวะ EP 3 นี้นะคะ
ครับ
เล่นเกมเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้นักร้องตัวจริงเสียงจริงคนดังจริงๆนะคะ มาร่วมรายการเรา
เฮ้ย
โหช่องเรานี่มันเท่จริงๆเลยอ่ะช่วงนี้มีคนมา collab เยอะแยะเลยอ่ะ
เดี๋ยวอธิบายก่อนเกมแบ่งเป็น3รอบ
เหมือนผมเลย ครับ
รอบแรกคือรอบแนะนำตัวนะคะ เรียกแต่ละคนขึ้นมาแล้วก็ถามว่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม
คุณกอไก่ คนเหล่านั้นก็จะเปิดไมค์ขึ้นมาแนะนำตัว รอบที่2จะเป็นรอบร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ เขาก็เตรียมเพลงมาแล้วว่าจะร้องเพลงอะไร ส่วนรอบที่3ก็คือเหมือนเดิมเลย
ครับ
พอลุงกับหลานคิดว่าเป็นใครก็ถามส่วนบุคคลไปได้เลยว่าใช่หรือเปล่า ใช่คนที่เราคิดหรือเปล่า
อืม
โอเค ทีนี้พูดถึงนักร้องที่ลุงปองดิวมาก่อนว่ามีใครบ้าง
ก็เท่าที่คุยกันมาก็มี คุณหนึ่ง ETC
โอ้โฮ
มีคุณ เต้น นรารักษ์มีคุณเอ๊ะ จิรากรมีคนที่เคยสอนคุณแต่งเพลงแรป
อ๋อจานแต๊บจานแต๊บสวัสดีครับพี่แต๊บ
โอ้โหมึงรีบหวัดดีเลยเว้ย
สวัสดีก่อน
มีอีกหลายคนมีพี่อินบูโดกันใช่ไหมก็โดนทาบทามพี่กิ่งเหมือนแพร
เหนื่อย เออ ใช่ใช่ใช่
เออกิ่งเหมือนแพร
แล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆอีก เริ่มเลยไหมคะ เกมแรก
มา
ให้แต่ละคนแนะนำตัวเรียกขึ้นมาได้เลยค่ะ
อ่ะหลายๆคนตรงนี้พี่น่าจะรู้จักอยู่แล้วพี่ให้เกียรติโตโต้
โอ้โฮ
ทักทายเขาก่อน
เอางั้นผมไล่ไปเลยนะสวัสดีครับพี่กอไก่ครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผม <chuckles>
สวัสดีครับผมชื่อกอไก่นะครับ
เสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บสวัสดีครับผมชื่อกอไก่นะครับ
เสียงจุ๊บจิ๊บเพราะเขาใช้แอปแปลงพี่ <chuckles>
สวัสดีคุณขอไข่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ขอไข่หวาน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
โอ้ คนนี้มายาวเลย
<laughs> เดี๋ยวผมถามพี่ก่อนเลยพี่ปองพี่รู้จักใครที่แบบว่ามีลักษณะการพูดอย่างงี้ไหมแบบตอนพี่เจอตัวจริงอะไรเงี้ย
สนุกสนานแบบนี้เหรอก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นกิ่งเหมือนแพรก็ได้นะ
โอ้
เออ
ผมเมาส์ก่อนผมเมาส์ก่อนผมบอกเลยนะพี่ปองสวัสดีครับคุณคอควายครับพี่คอควายรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ คอควายครับ
ผู้ชายแน่นอน
<laughs>
<laughs> ผู้ชายแง่แง่
โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากอยู่เหมือนมาปั่น <chuckles>
ต่อไป
งองูสวัสดีครับ
สวัสดีฉันงองู เองนะ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวพี่ปองหรือว่าในส่วนตัวละหรือว่าพี่แต๊บเขาเสียงใหญ่พอเข้าไปแอปแปลงเสียงแล้วมันยังดูใหญ่อยู่
ไม่อะแต่ไม่ค่อยพูดอะไรทำนองนี้
เขาอาจจะแบบปั่นเปล่าเปลี่ยนไม่รู้เดา
เออไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยอ่ะไปกันต่อไปกันต่อ
พี่จอจานรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
จอจาน สวัสดีครับผมจอจานครับ
<chuckles>
แนวนี้อีกแล้ว
อ่ะอันนี้เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีต่อไปคนสุดท้ายแล้วพี่ชอชิงแนะนำตัวหน่อยครับยกมือไหว้ทุกคนเลยผม
ผมชื่อชอชิงครับ
โอ้
<laughs> ไม่มีทางรู้อ่ะผมบอกเลย
ผมนี่ก็ยังนึกไม่ออกเลยเหมือนกัน
แต่ก่อนนะ
เดี๋ยว
นอกจากขอไข่ที่พี่คิดว่าเป็นพี่กิ่งเหมือนแพรแล้วพี่คิดว่ามีใครอีกไหม
ก็ไก่อาจจะเป็นคุณหนึ่ง ETC
อ่ะผมไม่รู้ผมจดไว้ก่อน
อือหือ
แต่ที่เหลือคงไม่รู้แล้วเนาะโดนปั่นยับเลย
อืม <laughs>
ฟังเสียงร้องเลยไหมคะ
เอาได้ครับ
อ่ะได้ครับ
ไปทีละคนเลยก็ได้ครับพี่กอไก่ก่อนก็ได้
อย่าโลเล อย่าหลงอย่าไรรู้รำไร
เพลงใครวะ
รู้ไม่ออกว่าเธอน่ะคิดยังไง
โอ๊ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่หนึ่งเหรอ
กอไก่ไม่ใช่ตะหนึ่งแล้วตะหนึ่งเวลาร้องเพลง Accent ไม่ใช่แบบนี้ถ้าแบบนี้ผมขอเปลี่ยนว่ะคุณโต้ผมอาจจะเป็นคุณเต้นว่ะคุณเต้นนรารักษ์
แล้วเขาก็แปลงเสียงใช่ไหมพี่
ใช่
เอาเพลงพี่มาซะด้วยไม่ใช่ว่าเพลงไม่ใช่ว่าเพลงนี้กันทุกคนเลยหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะต่อกันเลยไหม
ครับขอไข่เลยครับ
ครับผม
อันอันอันโตตีโมดาอิ โดราเอมอน
โดราเอมอน
แล้วก่อนนะแต่ขอไข่เนี่ยตอนแรกที่พี่คิดว่าเป็นพี่กิ่ง
โอ้ อืม
แล้วพี่คิดว่ายังไง
ก็เป็น
ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะ
เพราะว่ากิ่งก็เป็นคนขี้เล่นนะ
ผมอ่ะไม่มีข้อมูลในหัวเลย <chuckles>
อ่ะเดาไปก่อนผมเดาว่าเป็นคุณกิ่งเหมือนแพร
อ่ะโอเคโอเค
เดาไปก่อน
เท่ากับว่าขอไข่นี่เล่นสองรอบเราคิดว่าเป็นคนนี้สองรอบแล้วนะ
ใช่
โอเคงั้นก็คนต่อไปเลยก็ได้ครับคอควายครับ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark Grandma shark do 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 grandma shark do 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 grandma shark เกียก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 
เก็บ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 ด้วยว่ะ
<laughs> อุ๊ยอันนี้ผมต้องพึ่งพี่แล้วเนี่ยพี่ปอง
โอ้โหพึ่งอะไรกูวะเนี่ยโต้ กูก็เดาไม่ถูกเหมือนกันเลยมากันอย่างนี้
แยบ
ตายแล้ว
อาจจะเป็นศิลปินที่มีลูกหรือเปล่าถึงเลือกเพลงเด็ก
แยบแยบแยบเหรอ
อ๋อคือเรื่อง
มาอะไรแบบนี้
Baby Shark เหรอ
อืม
ใครมีลูกแล้วบ้าง <chuckles>
นะเอ๊ะไงนะเอ๊ะ จิรากรไง
เอ๊ะเหรอครับถ้าพี่เอ๊ะ จิรากรอยู่นี่ผมทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ยแม้และถึงแม้วันเนี่ยผมฟังเพลงนี้บ่อยมาก
<laughs>
โอเคครับคนต่อไปครับผมคุณงองูครับ
แตงโมแตงโมแตงโม
<chuckles>
แตงโมลูกโตโตหวานหวาน
แตงโมแตงโมแตงโม
อ่ะผมกลับหัวกลับหางอย่างแล้วงองูอาจจะเป็นคุณหนึ่ง ETC มันมีสำเนียงบางอย่างที่มีความใกล้เคียงอยู่ครับ
งั้นตอนแรกกอไก่พี่คิดว่าใครนะ
ตอนแรกเป็นหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นคุณเต้นนรารักษ์ไปแล้ว
โอเคโอเค งั้นต่อไปเลยเนาะพี่ปอง
ครับ
พี่จอจานครับรบกวนร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้
พี่ปองอันนี้ผมมีข้อมูลผมไม่รู้หรอกว่าคนนี้นักร้องคนนี้คือใครนะผมมั่นใจว่าเขาเป็นผู้ชายเพราะว่าเขาเรียกว่าฟิลเตอร์เสียงเนี่ยตอน EP 1อ่ะพี่เซนใช้ว่าผู้หญิงใช้ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงนึกออกป่ะ
อืม อืม อืม
ถ้าผู้ชายใช้ก็น่าจะเป็นเสียงผู้ชายที่ออกมาอย่างนี้คนนี้น่าจะเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นใครท่พี่ list มาก็มีเออใช่พี่แต๊บป่ะ
คุณีแต๊บเหรอ
เพราะว่าแท็บเราเริ่มคุ้นเคยอาจจะต้องแปลงเสียงเยอะเพื่อหลบพวกเรา
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
อ่ะ
เหลือใครเหลือใคร
เหลือชอชิงครับรบกวนด้วยครับ
คุณชอชิง อือหือ โอ้โห
โอ้โหเพราะทะลุฟิลเตอร์เลย
เออเออเออ
พี่ว่าใครพี่ว่าใครเนี่ยผมต้องถามพี่แล้วนะเขาร้องชัดมากนะพี่ผมว่าพี่ต้องมีข้อมูลในหัวมั้งแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้อง สงสัยต้องพึ่งตัวช่วยอ่ะนี่มีเต้นหนึ่งกิ่งเอ๊ะแต๊บเหลือใครอีกอ่ะ <laughs> ไม่ พี่นึกไม่ออกเลยเนี่ย
ก็เหลืออีกหลายคนนะคะมีพี่ปอยด้วยอีกคนหนึ่งอ่ะ
อุ๊ย
อ่ะ
มีพี่ปอยมีพี่อินบูโดกันใช่ไหม
แล้วตะกี้ไม่ได้จดชื่อพี่ปอยไปด้วย <chuckles> ตอนแรก
อืม
ก็อาจจะเป็นพี่ปอยนะเว้ยเพราะว่าพี่ปอยเป็นผู้ชายเสียงสูงเว้ย
ผมเชื่อพี่นะผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยตอนนี้ <laughs>
เออ
รอบที่สามค่ะถามคำถามแต่ละคนเลยค่ะ
คุณกอไก่ครับเราเคยไปเป็นกรรมการประกวดร้องเพลงในรายการทีวีรายการหนึ่งร่วมกันใช่ไหมครับ
เคยเป็นกรรมการงานวัดด้วยกันครับ ตอนนั้นสนุกมากเลยพวกเราไปเต้นหางเครื่องกันทั้งคืนเลยครับ
พี่เคยไปเป็นหางเครื่องกับเขาด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ไม่ใช่เต้นแล้วว่ะ
แล้วพี่คิดว่าใครถ้าสมมุติว่าตอบปั่นๆน่ะ
ตอบปันๆเหรอ
หรือจะปั่นกันทุกคนเลยนะ
นั่นน่ะดิงั้นต่อไปขอคุณขอไข่แล้วกันนะครับผม
<laughs> ครับที่พี่คิดว่าเป็นพี่กิ่งใช่ไหม
ขอไข่ครับผมคุณเคยทำงานร่วมกับผมรายการเดียวกันกับคุณกอไก่ด้วยใช่ไหมครับ
สรุปหางเครื่องเหมือนกัน
โอ้โหย
<chuckles>
เออหางเครื่อง
เพลิดเพลินไปเลยด้วยกันรถไต่ถัง มอไซค์ไต่ถังค่ะ
มอไซค์ไต่ถังค่ะค่ะไม่เต้นก็กิ่งอะครับผม คนเนี้ยโอเคต่อไปคอควายคอควายนี่ผมเดาว่าเป็นคุณเอ๊ะ จิรากร
เหรอตอนแรกผมเดาพี่ชอชิงเป็นพี่เอ๊ะ
อืม
จิรากร
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเอาจริงๆผมก็ฟังเพลงพี่เอ๊ะเยอะนะ <chuckles>
อืม อื ม
แล้วก็แบบว่าก็รู้ว่าเขาเสียงแบบโอ้โห ว้าว
ถ้างั้นผมสลับผมเชื่อคุณถ้างั้นคอควายผมเล็งเป็นพี่ปอยเว้ยคุณคอควายครับผมคุณคอควายเมื่อก่อนคุณชอบขอดาวบ่อยๆใช่ไหมครับ
นอกจากขอดาว ดึงดาวก็เคยนะคะ
<chuckles> ดึงดาวก็เคยนะคะ
เฮ้ย ยากอ่ะ
อ้าวงองู
งองู
อ๋องูพี่คิดว่าเป็นพี่หนึ่ง ETC
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหม
คุณงองูครับคุณคิดยังไงครับกับคำว่าความจริงเป็นสิ่งที่ตายครับ <laughs>
ถามได้ไหมรู้สึกยังไง
อ๋อเขาร้องเพลง ETC อะครับผม
เออใช่ไหม
<laughs> ผมว่าตาหนึ่งเมื่อกี้ตอนที่เขาร้องมันมีจังหวะสะบัดอันหนึ่งที่เป็นจังหวะสะบัดแบบเดียวกับตาหนึ่ง ETC แบบอย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้มันจะมีงื้ออย่างเงี้ยนิดหนึ่ง
ไปคนต่อไปเลยค่ะ
เอาวะเออไป
คุณจอจานครับคุณ เหนื่อยไหมครับทำเพลงแรปทีละเยอะๆเนี่ยครับ <laughs> ทำรายการเพลงแรปนี่เหนื่อยไหมครับ
ทำแต่รายการลูกทุ่งครับ เพลงแรปไม่ค่อยถนัด
โอ้ย
คนนี้น้ำตาไหลเลย
แต่ว่าตาที่แล้วอ่ะเสียงเขาชัดมากไง
เพราะเราเดินไปทักเขาว่าเสียงเขาชัด
หรือว่าเราทายถูกล่ะเขาก็เลยเปลี่ยนซะเลย
รอบนี้ ก็เป็นไปได้
เอองั้นก็เล็งไว้ก่อนว่าเป็นแต๊บ The rapper อ้าวถึงชอชิงและคนที่คุณเล็งอ่ะ
ที่ผมคิดว่าเป็นพี่เอ๊ะใช่ไหมพี่
ใช่
คุณชอชิงรบกวนทำเสียงแตกให้ฟังหน่อยครับ
เอาเหมือนใน The Masked Singer เลยครับ <chuckles> ขอให้ใช่เถอะไม่ใช่อันนี้หน้าแตกเลย ปรากฏหยิบแก้วมา
นี่ลูกทีเล็กเหรอครับผม <laughs> เพิ่งออกจากไข่แม่แม่อยู่ไหน
ตอนแรกว่าจะขอให้เขาร้องเพลงใจกลางความรู้สึกดีๆนิดนึง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะพี่คิดว่าชอชิงคือพี่เอ๊ะเหมือนกันไหม
ก็ยังคิดว่าเป็นตาเอ๊ะอยู่
แล้วทีเนี้ยเหลือกอไก่ขาดไปคนหนึ่ง
ไม่เต้นก็กิ่งอ่ะคือตอนนี้กอไก่กับขอไข่อ่ะผมรู้สึกว่าสองคนนี้ไม่เต้นก็กิ่งไม่กิ่งก็เต้น
งั้นเอาพี่เต้นก่อนไหมเอาพี่เต้นกอไก่แล้วก็ขอไข่เป็นพี่กิ่ง
อืม
คือถ้าเกิดว่าตามธรรมชาติเนี่ยสองคนนี้เขาจะมีลีลาความเฮฮาใกล้อยู่ใกล้เคียงกันแต่คุณเต้นเขาจะเสียงหนากว่าคุณกิ่งคุณกิ่งเขาจะเสียงใสกว่า
พี่เราจะผิดสักอันหรือเปล่าหรือเราผิดหมดเลยกลัว
เออว่ะ
รอบเนี้ยความมั่นใจผมที่น้อยกว่ารอบที่เล่นรอบแรกอย่างนี้นะ
โอเคค่ะได้คำตอบหรือยังคะ
เดาแล้วแทงไปก่อนเลยกอไก่คุณเต้นนรารักษ์ครับผมคุณกอไก่ครับเปิดกล้องได้เลยครับ
<laughs> อ้าวไปไกลเลยว่ะพี่ปอย
สวัสดีครับใคร
Portrait สวัสดีครับ
สวัสดี
ผิดอย่าง
ผม
ครับ
รุนแรงนะครับ
ครับผม
พี่ปอย Portrait นะครับจาก Pop Music นะครับผม
แต่อย่างน้อยนะคิดในแง่ดีเรายังมีพี่ปอยอยู่ใน list
เออ
เนียนไม่รู้เรื่องเลยสงสัยว่ารอบนี้0 คะแนนเลยว่ะโต้ขอไข่ตอนนี้เราเดาว่าเป็นกิ่งเหมือนแพร
ผมว่าไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะผมขออนุญาตเปลี่ยนใจว่ะขอไข่ผมแทงเป็นคุณแต๊บ The rapper
เฮ้ยจริงป่ะ
เออ
ถ้ามันจะปั่นกันขนาดนี้แล้วมันก็ต้องปั่นกันให้สุดเว้ยแสดงว่าเมื่อกี้ที่เราคิดว่าเป็น
เฮ้ย พี่ฝ้ายขำแล้วนะพี่ฝ้ายขำว่าผิดแล้วลุงผิดแล้วอะไรเงี้ย
ไม่รู้ถามเลยค่ะฟันเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
อ่ะก็ได้ก็ได้
ขอไข่ครับเปิดกล้องเลยครับผม
โย่
เออโอ้โห
<laughs>
เกือบถูกแล้วอะ
โอ้ยโถ่เอ้ยถ้าไม่เปลี่ยนก็ถูกแล้วอะโถ่ยหวัดดีเต้น
สวัสดีค่ะ
ตอนแรก ตอนแรกพี่บอกว่าสลับกัน
ตอนแรกเกือบสลับถูกแล้วอะ
เออ
เออโถเอ้ยเศร้าอ่ะ
ไปกันใหญ่เลยเว้ยอ้าวคอควายคอควายทีแรกผมเล็งว่าเป็นพี่ปอยซึ่งพี่ปอยเปิดหน้าไปแล้ว
ไป
ฟันมาเลยค่ะลุง
อ้าวคอควายเหรอคุณเอ๊ะ จิรากรเหรอแต่คุณโต้คิดว่าไม่ใช่ใช่ไหมคุณมั่นใจว่าเป็นยังไงก็เป็นชอชิงแค่คุณโต้
ผมก็ไม่ได้มั่นใจหรอกแต่ผมแค่ลึกๆไงนะ
อืม
ผมตีว่าคอควายเป็นคุณกิ่งเหมือนแพรโอเคครับคุณคอควายครับเปิดกล้องเลยครับ
อุ๊ย
โอ้โหทรงผมก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ กิ่งนะคะ
โต้ไหนมึงบอกว่ามึงเป็นแฟนคลับเขาไง
สวัสดีครับพี่
พี่เอไม่
โอ้
โต้
ผ่านโปรแกรมด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ปองครับ
พี่เอสวัสดีครับ
เสียงอะ
ไม่ผ่านโปรแกรมแล้วโลกมากครับ ทุกอย่างลูกเอาไปหมดเลยครับ
โอ้โห เสียงดัดเองล้วนๆค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะดังหมดเลยค่ะ
โอ้โห
เหลือหนึ่ง ETC คุณแต๊บคุณกิ่งเหมือนแพรต่อไปคือคุณงองูผมเล็งว่าเป็นคุณหนึ่ง ETC มาตั้งแต่แรกแล้วโดยไม่มีเปลี่ยนแปลง
เอาเลยไหมครับ
มันต้องถูกสักข้อสิว่าคุณงองูครับเปิดกล้องเลยครับ
อย่าถามได้ไหม
เฮ้ย
โลกกับอุปกรณ์เปลี่ยนเสียงมากใจสั่นจะหลุดออกมาอยู่แล้วเนี่ย ปอยเป็นที่หนึ่งก็คือทำผิดทำถูก
พี่ปองทำไงดี
แล้วผิด4ข้อแล้วว่ะโต
ไม่มีทางถูกแล้วมั้งเดี๋ยวก่อนตอนนี้เหลือ
จอจานกับชอชิงเฮ้ยไม่หนึ่งก็แต๊บไม่แต๊บก็หนึ่งโต้ถ้าเราไม่ถูกเลยเราก็จะถูก2ข้อเว้ย
ตอนแรกพี่บอกว่ามีพี่อินบูโดกันด้วยไม่ใช่เหรอ
แต่ว่า2คนนี้ผมเดาว่าเป็นผู้ชาย
อ๋อ
แค่นั้นเลย
ความมั่นใจเนี่ยหายหมดแหละที่จะตอบ <laughs> โอเคโอเคงั้นจอจานพี่แต๊บใช่ไหมครับ
ครับจอจานครับ
พี่แต๊บรบกวนด้วยครับขอให้ถูก
เย่ถูกครับ
เป็นไง ใครจะจำพี่ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่แต๊บสวัสดีครับ
สวัสดี
เอาวะสองข้อแล้ววะโต้วันนี้
อ๋อพี่มั่นใจว่าเป็นพี่หนึ่งเหรอ
ใช่
เฮ้ยเกินไปเปล่า
จริงๆคุณชอชิงครับผม
เสียงมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดึง
สวัสดีครับ โอ้ย
โอ้ย
ครบองค์แล้ว
เรียบร้อย
ถูกไป2ข้อค่ะ
2จาก6แล้วครับผม
เหมือน EP แรกเลยพี่ปอง EP แรก2
EP แรกเราก็ถูก2ก็ขอบคุณนะครับศิลปินทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมสนุกสนานกันนะครับก็เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันเรียงตัวเลยครับผม
เรียงคนก็เลยเรียงคน
เรียงคนเริ่มตั้งแต่คุณกอไก่เลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ POPมั้ยด้วยนะครับที่ชวนมาร่วมสนุก
พี่ปอยครับครับผม
สนุกมากๆติดตามผมได้ทาง IG Twitter แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับปอย Portrait แล้วก็อย่างในแฟนเพจของ Box Music ด้วยนะครับปีนี้จะมีผลงานให้ฟังกันทั้งปีเลยครับ
ขอบคุณพี่ปอยนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอเชิญขอไข่คุณเต้นนรารักษ์
ค่ะก็ขอบคุณที่ชวนมาด้วยนะคะพี่สนุกมากแล้วก็เลิกลากมากเลยค่ะ ฝากช่อง YouTube เต้นด้วยนะคะชื่อเต้นนรารักภาษาอังกฤษเลยค่ะเร็วๆนี้จะมีเพลงให้ฟังกันแล้วก็ขอฝากอีกอย่างคือเราเป็นแฟนคลับน้องโต้
อุ้ย ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ผมให้สังเกตนะคุณโต้ในขณะที่คนเขาบ่นว่าโลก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 กันพี่ปอยนี่นิ่งสุดเลยแต่ให้ผมเดาว่านิ่งสุดเนี่ยน่าจะโลกสุดเหมือนกัน
ไม่นะคะมีคนเล็กกว่านั้นคือคนคุณคอควายค่ะ
เหรอ
ทุกอย่างบรรลัยหมดเลยพี่ เพราะผมคนเดียวเลยผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษทีมงานด้วยนะครับสิ่งที่ผมเซตมานะครับ ลูกเอาไปเรียนออนไลน์ครับ ทั้งหมดคือแบบผมแบบแล้วเอาโทรศัพท์ลูกมามีแล้วมีแต่เกมอ่ะพี่เต็ม
แต่พี่เอะก็คือซ้อมใช้เอฟเฟกต์มาแบบเป็นระยะเวลานานกว่าคนอื่นแต่พอถ่ายจริงอ่ะ
เรียบร้อยเลยฮะ
อ่ะเห็นในเอ๊ะมีกำลังเปิดค่ายเพลงนี่ครับผม
ใช่ใช่ครับพี่ปองชื่อค่ายเพลงว่า Rock Town Assemble นะครับทำกับเพื่อนๆแล้วก็มีร้านกุ้งเผานะฮะชื่อพรหับบายกินกับกานะครับ
ครับผม
ดีๆทั้งนั้นนะฮะยังไงก็ฝากกุ้งเผาด้วยแล้วก็อีกอันนึงนะครับร้านรองเท้าเสื้อผ้านะครับชื่อว่าลาลาบายโครเซ็ตนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น3นะครับแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ชั้น2นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันยังร้องเพลงอยู่นะครับเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับชื่อผิดที่เผลอนะครับติดตามได้ที่ละครช่อง3นะครับละครเรื่องแค้นรักสลับชะตานะครับผมแล้วก็มี
เยอะชิบหายเลย
กูขายแล้วมั้งว่าหนึ่งกูลืมว่ะ
คนเยอะกะรวยเลย
อ๋ออีกอันสุดท้ายครับเมาส์สเปรย์ครับชื่อว่าสเปรย์ทอนะครับผมทอจะดูแลเธอนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกับเมาส์สเปรย์นะครับผม
โอ้สโลแกน
คือกูทำทุกอย่างแล้วครับตอนนี้อยากร้องเพลงมากมายเลยครับทีเดียวครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ปองพี่โรพี่โต้นะครับ
ขอบคุณนะเอ๊ะคนสู้ชีวิตครับผมกิ่งเหมือนแพร
กิ่ง
ครับผมฝากผลงานฝากติดตามช่องทางติดตามเลยครับ
ฝากติดตาม YouTube นะคะ YouTube พิมพ์ว่ากิ่งเหมือนแพรมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ The กิ่ง Channel นะคะก็อัด cover ค่ะแล้วก็มีสอนร้องเพลงด้วยนะในนั้นนะคะแล้วก็ใครอยากเรียนร้องเพลงออนไลน์นะคะตอนนี้อยู่บ้านเนาะก็มาติดตามนัดเรียนได้นะคะที่สุขใจ Music House and Cafe ในแฟนเพจนะคะแล้วก็ทำหลายอย่างเหมือนกันนะเองขายซีอิ๊วค่ะล่าสุด
ผมเห็นแล้วผมเห็นซีอิ๊วคุณแล้ว
อร่อยมากครับอร่อยมาก
ไม่คุณแจ๊คเขาเป็นลูกค้าที่ฉัน
อร่อยด้วยครับสั่งมาแล้วครับอร่อย
จี้แซนะคะไปดูในแฟนเพจได้เลยนะคะสั่งได้ค่ะแม่ค้าพร้อมขายมากขอบคุณ
ครับ
ครับ
คุณแต๊บครับผมอาจารย์ของโตโต้
ตอนแรกอะผมคิดว่าแบบน่าจะถูกแหละแต่พอเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมสลับทำไมวะ โอเคก็ฝากปีนี้จะมี The Rapper กลับมานะครับซีซั่น4นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับน่าจะ on air ประมาณช่วงเดือน7เดือน8อะไรแถวๆนี้นะฮะก็มีค่ายดัม Recording นะครับผมก็จะมีเพลงปล่อยเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ช่องทาง Instagram อะไรอย่างนี้ของผมก็ Happy C ครับมีทุกอย่างอัปเดตอยู่ในนั้นครับ
ครับ
ขอบคุณคุณแต๊บครับและคนสุดท้ายของเราครับผมคุณ ETC เย้
ตอนแรกที่แบบ list ชื่อมาบอกพี่หนึ่งผมนึกว่าพี่หนึ่งจักรวาลตอนแรก
ยังโดนเล่นอยู่หนึ่งจักรวาล ก็ฝากเพลงล่าสุดของ ETC แล้วกันครับความจริงเป็นสิ่งที่ตายครับแล้วก็มีchannel ของตัวเองชื่ออภิวัต Official นะครับก็เป็นเพลง side project ครับแล้วก็รับงานพวกงาน produce อะไรเงี้ยก็รับอยู่หลายๆคนอยู่ครับฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยว เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเสียงใครวะ EP ต่อไปเราจะทำอะไรยังไงแบบไหนติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ และอย่าลืมติดตามผลงานของศิลปินเหล่านี้กันด้วยนะครับผม
เจอกัน
และเดี๋ยวเราจะลาไปด้วย behind the scene ความโลกของพี่เอ๊ะนะคะ ในคลิปนี้อย่าเพิ่งกดไปคลิปอื่นนะคะ โอเคค่ะ
ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอตัวได้ไหมวันนี้ แล้วลูกทำหน้าจอดูดิ แม่งไม่รู้แอปไหนเป็นแอปไหนเลยอะเมื่อกี้เนี้ยรีไวท์เครื่องนั้น เมมเต็ม โทรศัพท์ลูกเล่น PUBG เล่น Free Fire
หรือว่าพี่เอ๊ะจะไม่ผ่านรีไวท์พี่เอ๊ะดัดเสียงตัวเองได้
ได้เลย
โอเค โอเคค่ะ
งั้นขอ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเรียนไม่เป็นไรลูกเพราะมันไม่รู้สึกกี่โมงไม่เป็นไร
เหงื่อแตกมากค่ะ
พี่เอ๊ะเป็นลกสัตว์ ลกสัตว์ลกเหี้ย